หนึ่งสองสามสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ใน map Find the Marker และนี่ก็เพื่อนเรานะขุนเขา พูดหน่อยขุนเขา
ได้
โอเคเราจะไปเอาตัวอะไรครับทุกคน มาดูกัน
Difficulty
Difficulty Chart ตัวที่ยากที่สุดใน
โลกเลย
ยากที่สุดแล้ว Difficulty Chart
เพราะว่ามันโดน
พูดใหม่สิ ตัวอะไรนะ
Difficulty ตอนมาเกอร์
โอเค งั้นเราจะไปดูกันเลย อย่างแรกเดินตามมาก่อนเลย
ติดติดรอหนู
วิววิว
ติดติด
แล้วเราต้องเขียนคำว่า difficulty นะทุกคน ไม่ต้องเขียน chart marker นะ โอเคไป
เพราะว่ามันเป็น difficulty ตอนมาเกอร์นะ
ไป นี่ทุกคนนี่ทางลับนะอึ๊บนี่ทุกคนอาจจะรู้หมดแล้ว
D I F F I
D I F F I
C
C C U L T Y Enter
U L T มาแล้วโอ้
นี่เห็น
แตนแตน
รอโหลดแป๊บนึงนะ แต่ตอนแรกพี่คิดว่าจะไปเจอกันไหนอินซีมแต่ไม่เอาดีกว่า เราไปเล่นด้วยกัน โอ้ my god สวัสดีคุณขาวไปเล่นกัน
โอเค
ฮึบ คือจะบอกชัดๆเลยว่านี่ไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นน้อง น้องสายเลือดเดียวกันแท้ๆเลยไป ชึบ
แต่น้ำแข็งเดียวกันเลยอ่ะ
ว้าย Oh my god เริ่มใหม่เลยอ่ะ
เฮ้ย หนูตกไปก่อน หนูตกเหมือนกันเลยอ่ะ
ตัวสุดท้ายในโลกนี้ คือเราสอนเอาทุกตัวไปแล้วยกเว้น difficulty chart เพราะว่าคิดว่าเวลามันอาจจะนานเกินไป
คือ นั่นก็คือ difficulty ตาดหมาโกนั่นเอง
อ่ะไปไปต่อไปต่อ อึบโอ๊ยโอ๊ยมาชน
ไปตายติดต่อกล้วยดีกว่า
ใช้ชื่อบล็อกช่วยมันจะง่ายมากเลยนะถ้าด่านนะรอน้องก่อนน้องมาเร็ว โดดคนขาว โดด โอเคของขวัญจะโดดไปเรื่อยๆนะ โอเค แล้วตรงนี้ก็คือ
ต้องตายติดตกนั่นเอง
ไม่ต้องใช้นะ ไม่ต้องใช้นะ
แต่หนูกลัวมันโดน
โดดต้องโดดค้าง
มันกลัวเตโต้โดน
ถ้า มีใครกลัวเลเซอร์ก็
เปิดติดตก
เปิดชิปล็อกเอา แต่พี่ไม่กลัว
ทำไมที่ไม่กลัว
แล้วก็ปี้อย่างนี้เลยคุณเขาว่าเร็ว คุณเขามาเร็ว มาเร็วคุณเขามาเร็ว
แต่มันต้องค่อยๆไปอ่ะ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
อย่า
เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มป่วยอยู่เนี่ย โอเค ตัวเขามา โอเคไป จะ save แล้วจะ save แล้ว เย้
เด้
งั้นเลยไป ตรงนี้เราสอนเอาแล้วนะ
ตรงนี้จะต้องเอาแล้ว แต่เราจะไปเอาดิบิกอตี้ชาร์จมา
Difficulty Chart
อ่ะ
ว้ายลืมเปิด shift lock
หนูเดินปิดคลิปล็อก
เอาเนาะ เจ๊ลืมเปิดหนูลืมปิด โอเค เดี๋ยวต่อ เฮ้ย แม่ของเขาบ้างเลยอะ
ได้
เฮ้ยโอเคได้
ปุ๊บ
โอ้ my god เลเซอร์อย่างใหญ่เลยแม่
ไม่โดนเดเตอร์
ขุนเขาไม่โดนเลเซอร์นะทุกคน โอ้ my god เลย คอยโดนแค่คนเดียว เยี่ยวทำไมเราต้องโดนแค่คนเดียวด้วย เนี่ยเดี๋ยวตัดคลิปไปตรงด่าน insane เลยนะ โอเคทุกคนเรามาถึงด่านนี้แล้ว
ได้อินเตน
ใช้ shift lock
อินเตนนั่นเอง
เราอยู่ด่าน insane แล้ว ใช้ shift lock
ลูกกระโดดเขาวงกุฎนะ
ใช้ shift lock โอเค ต้องเข้าเขาวงกตก่อน เขาวงกตที่เราเคยไปเจอ danger ใช่ไหมทุกคน ที่พี่ถ่ายคลิปไปเนาะ ครั้งนี้เราต้องไปเอาเจ้าตัว
ติปิกอตี้จานมาก็
ที่ชาร์จเราก็ต้องเดินไปทางที่มันมีทางออก
ตาย หรือว่าจะตกตายก็ได้นะ
มันจะอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน
แต่เราใกล้ถึง
ต้องหาทางไปสักนิดนึงนะ
แต่เราใกล้ถึงแล้วนะ
ว้ายตาย
เราใกล้ถึงแล้วแต่หนูถึงด่านติปิกอตี้
คุณเขาไม่ช่วยเลยอ่ะ ไม่ให้ถ่ายคลิปด้วยเราดีกว่า
ไม่เอา
โอเค วันนี้เราจะเอาน้องออกก่อนนะ เพราะน้องไม่เก่งเลย เอ้ยไม่ใช่ล้อเล่น น้องไม่ต้องออกนะ เล่นมุกเฉยๆ ก็น้องอ่ะไม่รอกันเลยอ่ะ เราอุตส่าห์รอน้อง
หนูดูหนูรอดูที่ด่านติปิกอตี้
เราอุตส่าห์รอน้องอ่ะ น้องก็ไม่รอเราอ่ะ โอเคไป
หนูดู
ไปต่อไปต่อ
หนูดูที่หนูดูหนูรอดูตรงเนี้ย
ไม่ต้องพูดเลย โอเค นี่ทุกคนออกได้แล้ว เย้
หนูจะพูดอ่ะ
เย้ โอเค ปีน กระโดด โอเค ก็แค่อย่าโดนลูกกลมๆนะ แล้วก็โดดข้ามมาอย่างนี้ น้องเราไปนู่นแล้ว มีครั้งรอด้วยเจ๊มาแล้ว
รอแล้ว
โอเคไป ไปกัน
ตอนนี้ที่บัวร้อนมากเลยอ่ะ
อันนี้ที่ยากอยู่
แต่เราเลี้ยงหัวร้อนกะ ตอน
มันกับจะยากที่สุดได้มั้ง
แต่มันหัวร้อน
ว้าย Oh my god
เย้ ตัวเต้ๆมันก็กระโดดเบาๆอ่ะ
โอเคไป
รอดู
ฟิว
ไม่เห็นตัวเต้ๆ
โอเคงั้นไปเจอกัน ที่ตรง ไอเจ้าตัวเล็กๆนะโอเคลงมาได้แล้วโดด นั่นเลยนี่ก็กำแพงเลเซอร์
ตอนมาก็ตัด นี่คือยากที่สุดเลย
ก็แค่ห้ามโดนก็พอ ว้าย ยาก โอ้ my god ไปเจอกันด่านกำแพงเลเซอร์นะ โอเคมาถึงแล้ว มาถึงผ่านด่านกำแพงเลเซอร์เรียบร้อย โอ้ my god ดีใจมาก อึ๊บ oh my god
อยาก
อ๋อ my god เลเซอร์ โอเค พระเจ้าขุนเขาต้องทำยังไงอะ
ต้องกระโดดอ้อมออก
ว้าว my god
ต้องกระโดดอ้อมออก
โอเคงั้นทุกคนเราจะไปเจอกันด่านต่อไปเลยนะ โอเคทุกคนเราจะได้แล้วเราจะได้แล้วไต่กำแพงไต่กำแพงเย้จะได้แล้ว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 แซงของเขาแล้วจะแซงของเขาแล้วฮึบ
เจ๊ เจ๊
ฮึบอยู่แล้วอยู่ระดับมักกุลัสแล้วของเขาเงียบ
เจ๊ ต้องรอหนู
ขุนเขาเงียบเงียบ อยู่ระดับมักกุลัสแล้วโอเครอของเขาก็ได้ ขุนเขามาเร็วๆตอนนี้ มองไม่เห็นตัวขุนเขาเลย
เจ๊หนูกำลัง
โอ้ขุนเขาหยุด
ต้องพูดได้
โอ้ย โอเคเราจะหยุดคลิปเอาไว้ก่อนนะ แล้วให้ขุนเขาขึ้นมาอยู่บนนี้ โอเคนะคะจากที่รอขุนเขามาตั้งนานก็มาสักทีขุนเขานะ โอเคโอ้ my god โอ้ my god ปิดก่อนโอเคไป
โอเค
เล่นกัน
เพราะว่าแต่นี้คือยากสุดเลย
คือโอ้ย โอเคไม่ได้ยากสุดหรอกอาหารนี้ง่ายสุดมากกว่า ไม่ได้ง่ายสุดหรอกน่าจะแบบ คือจะเรียกว่าไงเดีย
แต่หนูตอนเรียกว่าง่ายสุด
เรียกว่าง่ายสุดหรอกแต่ด่านง่ายที่เราเล่นกัน ไม่ตายสักทีหรอก
ใช่
ฮึบ โอ้ my god อย่า
อย่า
เย่
เฮ้ยกระโดดข้ามไปอ่ะ
เย้ I will if I can fly
เจ๊ จะได้ยัง
นี่ โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ my god โอ้ my god เออเออ
จะตกไหม
ว้าเย้ difficulty ชานมากเกอ
ตอนหนูก่อนสิ
เย
ตอนหนูก่อน
้ แล้วพอเราได้ครบในด่านนี้นะ เราก็จะได้อันนี้มาเลย วงแหวนอันนี้ วงแหวน DC นี่แทน
แต่หนูก็เปิดวงแหวนดูด้วย
โอเคทุกคนงั้นก็ขอแค่นี้ก่อนนะ เราไม่รอคุณเขาแล้ว บ๊ายบาย แล้วคุณเขาก่อนคุณเขาก่อน แต่คลิปมันจะนานขึ้นไหมเนี่ย
ไม่รู้
โอเค มันเหลือเวลาอีกนิดนึงนะ โอเค เราขอหยุดคลิปก่อนนะ สำหรับวันนี้คุณเขาก็ยังเล่นไม่ผ่าน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คุณเขาไม่อยู่แล้ว คุณเขาเล่นไม่ผ่านจนหัวร้อนเลย โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย